สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ ณ ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศของ นะครับหนึ่งทุ่มตรงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วแต่ว่ายังมีแสง นะครับลำไรอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเช้านะครับโอก็ได้ปลูกต้นโกศลหรือว่ากุศล นะครับไปแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า อืมยังไม่เป็นนี่น่าพอใจนะครับโอ๊ตอยากให้กระถางนี้มีสี่ต้นเลยนะครับเนาะมันจะได้แบบ <coughs> ไม่ต้องแยกกันนะคะเพราะว่าซื้อมาตรงนี้ก็คิดว่า ย้ายจากหนึ่งต้นนี้ไปไว้รวมกันสี่ต้น นะครับแล้วส่วนที่เหลือนะครับไอไอกระถางนี้เราก็จะไปปลูกต้นไม้ชนิดอื่นแต่ว่าข้างในนู้นนะครับมันจะมี อีกกระถางหนึ่งซ่อนอยู่นะครับที่มันเป็นมันเคยปลูก นะครับมันเคยเป็นกระถางต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะเป็นบอนแต่ว่า ตายไปหมดแล้วนะครับก็เหลือต้นเล็กๆแล้วทีนี้ก็แยกมาปลูกดีกว่านะครับแต่ในระหว่างนี้เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับมืดเกินไป เปิดไฟหลังบ้านนะครับ ก็คือเป็นห้องครัวเนาะแล้วที่นี่ก็จะเป็นศาลพระภูมินะครับ นะครับแล้วก็พอดีวันนี้นะครับเป็นวันเกิดของโอ๊ตแล้วก็ไปเจอนะครับโดยบังเอิญนะครับดอก กุหลาบพันธุ์จุฬาลงกรณ์นะครับ พันธุ์ที่ เจ้าดารารัศมีนะครับ เคยผสมเกสรนะครับสายพันธุ์ฝรั่ง นะครับกับสายพันธุ์ ฮ่องกงนะครับด้วยกันแล้วก็ได้ ตั้งชื่อนะครับ เป็นชื่อจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเอามาปลูกที่กระถางนั้นแล้วเดี๋ยวยกย้ายนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องไปนำเอากระถางที่ อยู่ด้านหลังมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเคลื่อนย้ายเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ อุ้ยเหนียว นี่นะครับอุ้ยกระถางใบนี้ ใหญ่กว่าเล็กน้อย นะครับแล้วมันจะมีต้นบอนนี้อยู่เดี๋ยวเอาออกนะครับแล้วก็เอามาใส่เป็นกระถางเล็กส่วนดอกกุหลาบจุฬาลงกรณ์เป็นกุหลาบพันธุ์ไม้เลื้อยนะครับมันเลื้อยได้นะครับ อ่าเราก็จะ อ่า ใส่ในกระถางใหญ่นี้นะครับ เนาะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเอาไปเอาต้นโกศลรากมันอย่างลึกมากนะครับโอ๊ตตัดรากออกดึงรากออกบ้างนะครับให้มันสั้นลงนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็ พอมันโตขึ้นนะครับรากมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของอ่า มันจะได้ อย่างลึกไปถึงข้างล่างนะครับเนาะตอนนี้นะครับก่อนอื่นโอ๊ตต้องเคลียร์ กระถางใบนี้นะครับ ก่อนนะครับให้มันว่างเปล่าเราก็จะได้นำกุหลาบจุฬาลงกรณ์ไปลงไปปลูกนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับโอจะโยกย้าย เอ๊ะเสียมอยู่ด้านบนหรือเปล่าเนาะเสียมเล็กๆนะครับดึงออกก่อน ดึงง่ายมาก นะครับเดี๋ยวพอมันติดรากแล้วมันก็จะ แน่นนะครับอันนี้ก็ ง่ายๆเลยใช้มือเลยดีกว่า นะครับก็ นะครับดินมันยังเปียกๆอยู่เนาะ ถ้าย้ายช้ากว่านี้นะครับมันก็ติดรากแน่นแล้วเนาะ อ่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันโตมันจะได้แย่งกันโตนะครับ ใส่ดินเยอะนิดนึงแล้วในส่วนของหิน เดี๋ยวเราจะไปหาหินมาโปะข้างหน้ามันนะครับ เพื่อที่เวลารดน้ำดินมันจะได้ไม่ ออกมานะครับ เหมือนเป็นแนวกันน้ำ นะครับตัวนี้ นะครับคิดว่ามันคงเลี้ยงง่ายอยู่นะครับต้นนี้นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับบอนไซนะครับให้มันดู อ่าเราทำให้แลดูมี ลูกเล่นนิดนึงนะครับ นะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวพอรากมันหยั่งลงไป นะครับ ใช้เวลาสักประมาณหนึ่ง สอง หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ แล้วมันก็จะสูงขึ้นนะครับ เชื่อได้เลยว่าต้นนี้ต้องสูงขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับ อืม ก็ เอาออกก่อน โอ้โหนี่นะครับตอนแรกเอาซื้อมามันก็ต้นโตๆนะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า นะครับตายไปแล้ว นี่นะครับโอ้โหราก อย่าง ถ้าปลูกกับกระถางนี้ก็โอเคอยู่ แต่มันน่าจะโตกว่านี้อีกนะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาดินทับเลย ง่ายๆนะครับ เอ๊ะ อ๋อมันมีต้นนี้ด้วยนะครับต้นอ่ากวักมรกต อ่ากวักมรกตไว้กับตรงนี้ นะครับ มีอะไรบ้างมีหน่ออะไรไหม หน่อของกวักมรกตนะครับซึ่งจริงๆมันเป็นต้นที่ ต้นโตๆนะครับแต่ว่า มันเพิ่งงอกออกตัวนี้เอามาไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็อ๋อ มันมีหน่อที่แบบเหมือนจะเติบโตขึ้นมาใหม่ได้อีกนะครับ นี่ก็เอาทิ้งนะฮะ โอเคอันนี้คือวัชพืชหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยยุงเยอะ นะครับแล้วก็ นี่นะครับโปะ นะครับก็เดี๋ยว ปุ๊บฟุบฟุบฟุบ อ่า อันนี้มันจะโตจริงๆแล้วใบมันใหญ่นะครับใบมันใบใหญ่มาก นะครับแต่ว่าไม่เป็นไร เอาประมาณว่า ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวถ้ามันโตก็ค่อยย้ายกระถาง เพราะว่ากระถางมันว่างอยู่อยากให้มันแบบ เติมเต็มนะครับ เราจะได้นำ ถ้ารากมันติดแล้วนะครับเราจะได้นำไปตกแต่ง ในแต่ละที่ของบ้านนะครับเนาะ อาจจะไว้หน้าที่หน้าร้าน นะครับดึงดูดความสนใจกับลูกค้านะครับ ประมาณนี้น่าจะโอเคโอเคประมาณนี้ นะครับส่วนนี้เดี๋ยวจะเอาดินดินมาเติมนะครับ นะครับแล้วก็ พรวนดินก่อน เพื่อให้รากมันแบบ แกะถุง อืม อืมเขาใช้แกลบในการปลูกนะครับ อ่ะ ไม่ใช้อุปกรณ์เสียมอะไรเลยเนี่ยใช้มือล้วนๆเลย อันนี้เขาน่าจะขยายพันธุ์โดยวิธีการตอนกิ่งนะครับ แล้วก็เอานำมาปลูกในโรงในถุง แบบนี้นะครับ โอ้ รากก็อย่างอย่างลึกเช่นกันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเอา ดินข้างล่างนี้ออกบ้างนะครับ มันจะได้อยู่ลึกขึ้นเนาะ เคยปลูกต้นไม้แล้วแบบราก ไม่ไม่ดึงรากออกเพราะมันจะแบบลอยๆนะครับนี่โอ๊คก็จะดึงรากบางส่วนออก นะครับให้มันเป็นแบบอาหารของมัน นะครับก็ประมาณนี้ นะครับเราก็จะเอาดินมาเติม โปะข้างหน้านะครับแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นไม้แบบเหมือนเลื้อยได้นะครับ มันเลื้อยได้นะครับถ้ามันโต เราก็จะหาไม้ค้ำมา ให้มันเป็นที่ยึด สำหรับ เลื้อยขึ้นได้นะครับตรึนพราม นี่ครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเอาดินมาเติม นะครับมันให้มันดูทรงตัว มากขึ้นนะครับ มันก็จะมี ผลิดอกออกใบเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าปล่อยให้มันโตๆขึ้นมันก็จะแบบเดี๋ยวจะหาไม้ไผ่ นะครับเป็นที่ค้ำมันเนาะให้มันเลื้อยได้นะครับ สูงๆเลย นะครับอาจจะไว้ข้างหลังเพื่อที่จะเผื่อมันเลื้อยไปตรงแบบบริเวณหลังกำแพงด้วยเนาะ นะครับ โอเค เสร็จแล้ว อ้าว เห็นแต่ไม่เห็นลำต้นนะครับ ต้นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ดอกกุหลาบ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวโอ๊ตจะมาเติมดินตรงนี้นะครับ ให้มัน เต็มนะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลำลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety